อึ๊บ
ตกใจไหมเมื่อกี้
สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้พวกเราก็ไม่รู้มาตรงไหนยังไง
จักรยานออกจากซอยตัดหน้ารถเราอ่ะ
อ๋อไม่เห็น
โอ้โหเด็กแว้น
มีเด็ก ยังไงบอกมีเด็ก
นี้พวกเราก็ มาที่ตรงนี้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี ไปไปไป
ไป
ข้ามทางข้ามทาง รถมาแล้วนะครับรถมาแล้วพี่น้องไปไหนยังไง ตอนนี้เราข้ามทางมา คนละฝั่งนะครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวรอรถก่อน หน้าซอยนั้นเมื่อกี้เนี่ย ที่มีเด็กปั่นจักรยานพุ่งออกจากซอยเราขับรถมาเฉียดเฉียดหน้ารถคอยไปนิดเดียว
เหรอ
คอยตกใจหมดเลย
เหรอ
ใจหายใจคว่ำหมด แล้วมันเฉยเลยนะ
ร้านโทรศัพท์พอดีเลย
ฮะ
ไม่ทันได้บีบแต่ไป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 
ซ่อมโทรศัพท์บ่
ไม่จะไปถามเรื่องซิม
มา ข้ามทางก่อน เอฟ ซี ไปทำไม แกเป็นใครแกจะพาไปไหน นี่นะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเรามาหาช่องนี้
นี่นะครับ เอฟ ซี นายพาไปไหนไม่รู้เนาะ นายเขาพามาที่ร้านตรงนี้ คืออะไร โอ้ ทำป้ายเหรอ
โอ้ได้มาแล้วมามามาทุกคนมาดู
ได้อะไร เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคืออะไร โอ้
ไปไปไปดูไปดูข้างนอกไปดูข้างนอกมันจะได้มีแสงหน่อย
พยอ
มันจะได้เห็น อ่าหน้าร้านเขาด้วย ไอ้ย่า อย่างสวยเลยเฮ้ย ไอ้ย่า
เอ้ยยอ
เป็นไงโชว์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 ให้เต็มๆหน่อย
สวยสวยมากเลย เอฟ ซี
ในใน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู
สวย
ในผมดูสีหน่อย
ให้เอาไปคุณไปถือคุณไปถือ
เออสีสดสวยดี
เนาะ
ไอ้ย่า ในที่สุดเราก็มีป้าย ป้ายชื่อช่องเราแบบดีๆแล้ว
สามสามสามชิ้นนี้เท่าไหร่
สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ชิ้นนี้สองร้อยบาท
เราหารกันคนละสี่สิบบาทใช่ไหมห้าช่องเนาะ
เฮ้ยสติ๊กเกอร์ก็มีเนี่ย
โอเค
ชอบมาก
ฮะตัดสติกเกอร์ก็ได้ร้านเนี่ย เนี่ยอืม ตรงนี้แหละที่เราทำป้ายประจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้ายประจาน
ประจำประจำ
ประจำเหรอ
ก็จะมี ช่องโพธิ
ในในใน
แนวชาอ่ะแล้วก็เอกกี้ซียู แล้วก็เอกกี้ซียู แล้วก็เอกกี้ซียู
เหรอ
ต่อไทยไส้
<laughs> บ่าวไทโซ่
บอกไปสู้
เช็คก่อนว่าถูกไหมโกโกไลท์ถูกไหม
ต้องถูกต้อง
กับตันดัมซิ่งแฟมิลี่นะครับถูกแล้วก็ในปฏิเนาะ
ใช่
กลุ่ม YouTube จิตอาสาช่วยเหลือคนยากจน
แถว
ดูเช็คดูว่าทั้งสามป้ายเขียนเหมือนกันไหม เหมือนกันนะ
แจ๋วเลย
เอายอสุดจริงอะไรจี
ป้ายแถมหนึ่งป้าย
สวยสวยสวยขอบคุณครับแถมด้วยป่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับนี่คือ
แถมหนึ่ง
โอ้โหที่
สองแถมหนึ่ง
สั่งสองแถมหนึ่ง
แสดงว่าแผ่นละร้อย
เออตอนแรกเราสั่งสองเลยเนาะ
เออแสดงว่าแผ่น
เออเราสั่ง
นี่มันมีสามนี่
แสดงว่าแผ่นละร้อยตอนจะแถมให้
นี่
ไม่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 ตอนแรกอะเราสั่งสองแผ่นแล้วเขาบอกว่าแผ่นละหนึ่งร้อย
อ๋อเหรอ อ่า
อันนี้สามแผ่นหนึ่งร้อยแสดงว่าเขาแถมมา
ก็ใช่เขาแถมหนึ่งโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แถมหนึ่งขอบคุณหลายๆเอ้ยเราโปรโมทช่วยเขาหน่อย
อ๋ออย่าอ๋อ
เขาอุตส่าห์แถมให้เรา
โอ้
นี่นี่ร้านป้ายอยู่กุสุมาน
ป้ายกุสุมานอิงเจ็ตนะครับ งานด่วนป้ายสวยเราช่วยได้เพิ่นว่านะครับเบอร์โทรตามป้ายเลยนะครับ เอฟ ซี นะ
นะ
ผมต้องมาทำสติกเกอร์ไว้แล้ว
เนาะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลกุสุมานนะครับ
อ่าอยู่ตรงเมืองเลยนี่
ท่านใด สนใจเรื่องจะทำป้ายนะครับแวะมาได้ที่ร้านนะครับ
อ่า
ไป ตอนนี้เราก็
เราก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว
นะ
ก็
เรา
ชื่อใหญ่แบบนี้เราติดรถไปด้วยแล้วไหมเผื่อเขาถามว่าช่องอะไรโชว์เลย
มันมันก็ดี
งัดออกมาโชว์เลย
มันก็ดีอ่ะ
ย่อไม่รู้เขายังยังเก็บไฟล์นี้ไว้ไหมเผื่อรอบหน้าเรามาสั่งทำเพิ่มนะ
เนาะ
เออ
น่าน่าสนนะ
โอ้ผมอยากจะเอาไว้แปะไว้ที่บ้านผมสักใบหนึ่งอะ
ไปไปไปกลับบ้าน
ผมฝากฝากโทรศัพท์ไปแน่หนึ่ง
ฮะ
ผมผมจะไปเนี่ยแป๊บนึง
ไปดูซิมบ่
ไปไปถาม
โอเค
ถามสาว
นี่ฮะ เอฟซี
ไปไปไหนวะ ไปลงสามได้
เราก็จะเดินทาง กลับกันแล้วนะครับ
นี่ เอฟ ซี
นี่ก็
สวยดีเนาะ
สวยดิ
ผมอยากจะเอาตัวเนี้ย
สีสดอ่ะสีสดดิ
ไปแปะไว้หน้าบ้านผมยังเลย
ฮะ
ทำไม่ได้แล้วเนาะ แปะได้ไหมแปะไว้ในรถเลยเนาะ
ได้ในรถก็ได้ ทำเป็นผ้าเต็นท์ก็ได้ ผ้าใบเลย ไปไปรถมาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยอย่าอย่า วิ่งข้ามทางก่อน เอฟ ซี อึ๊บ
เอฟ ซี ท่าน
มา
เราก็ได้ป้ายชื่อช่องอย่างที่เรา วาดฝันกันไว้ รถเยอะ
รอรถรอรถเยอะรถมา
อย่าแม้ที่จะคิดก้าวขาลงไป
เฮ้ยยอ
รถเยอะจัด ป้ายแดงป้ายเหลืองป้ายเขียว ป้ายชมพูมีหมด อยู่ตรงหน้าโรงเรียนกุสุมานนะใครที่สั่งป้ายมา
ไป
ก็มาสั่งได้เนาะคนแถมมาหนึ่งป้ายนะ
อืม
สุดจัดนะ
สั่ง สั่งสองได้สาม สุดจริง
โอ้โหแจ๋วเลย
อ่ะ อ่ะโทรศัพท์เก้า อ่ะ
แหมสวยไหม
สวย
เฮ้ยสามมันระวังร่วง
สามอันเลย
โอเคเออ
สั่งไปสองคนแถมมาหนึ่ง
<laughs> สั่งสองได้สาม
ก็แถมมาหนึ่ง
เฮ้ย
แอมมิลี
แฮม
ชื่อช่องเขาเขียนแบบนี้เขาไปคัดคัดลอกมาจากช่องนั่นน่ะใช่เขาตั้งใจเขียนแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าชื่อ
ถูกไหมล่ะ
ชื่อช่องแต่ละคนเนี่ยผมจะไม่ได้พิมพ์เอาผมจะไปคัดลอกเอาในหน้าโปรไฟล์ของแต่ละช่องเลย
อ๋อ
ใช่ผมคัดลอกแล้วก็วางเลย
จะผิดจะถูกก็อยู่ที่ตรงนั้น
ใช่ถ้าผิดก็คือต้องผิดแต่ช่องตัวเองแล้วล่ะ
อืมอืม เอา
โกโกไลท์ตอนแรกผมเขียนแค่ว่าโกโกไลท์นะพอไปดูจริงๆเอาชื่อช่องมันแบบนี้นี่หว่า เออปกติก็พิมพ์แค่ว่าโกโกไลท์เฉยๆ ไม่ได้มีหัวแหวนกลันแบบนี้
อืม เอาไปก้าวก็มาแล้วนี่
โดย
เป็นไงได้ป่ะซิม
นะเขาเขาไม่มีแบบนั้นอยู่นี่
ไม่มีเหรออืมโอเคนึกว่าไม่มี
โอเค อ่านะ เดี๋ยวผมก็พวกเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ปึ๊บ
โอเคเดินทาง let's go
อยากได้แบบไม่จำกัด
ล่าสุดได้ป้ายมาแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าไว้ติดหน้างานนะครับก็ เป็นป้ายชื่อช่องของพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณ นะครับ เอฟ ซี ด้วยที่รับชมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย